ต่อจากตอนที่ หก ห้ามฟังเพลงเคป๊อป แล้วคนแอบฟังกันแบบไหน หลายคนแอบโหลดเพลงจาก ยู เอส บี ที่ลักลอบเข้ามา บางคนฟังผ่านเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ซ่อนไว้ใต้ที่นอน แล้วถ้าโดนจับได้จะถูกสอบสวนและอาจถูกส่งไปค่ายกักกัน หรือไม่ก็ต้องสารภาพต่อหน้ากล้องว่าถูกชักจูงโดยวัฒนธรรมศัตรู หลังจากการสารภาพคุณอาจจะหายตัวไปตลอดกาล สิบ เรื่องที่เกาหลีเหนือห้ามประชาชนทำ ข้อที่ เจ็ด ห้ามวิจารณ์ผู้นำ คุณจะพูดถึงผู้นำอย่างไรก็ได้ที่อื่น ยกเว้นที่เกาหลีเหนือ แม้แต่การพูดแบบเล่นๆหรือบ่นก็อาจโดนจับได้เลยนะครับ รัฐบาลให้ความศักดิ์สิทธิ์กับผู้นำ เกินกว่ากษัตริย์ แล้วสมมุติว่าถ้าใครเผลอพูดอะไรไม่เข้าหูละต้องทำไง ตอนหน้ามาดูกันครับ